นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีพี่ดีน้องนะครับสู้กูสุขคนที่มีใจรักในด้านของเครื่องเสียงนะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับมาพบพ่อพี่น้องนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ สายสัญญาณนะครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเขามีน้ำกันโดยสองรุ่นด้วยกันนะครับพี่น้องครับสองรุ่นแนวไหนนะครับพี่น้องครับรุ่นนี้ก็คือนะครับเป็นสายสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับพี่น้องครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับแต่เป็น Speakon นะครับตัวเดียวกันนะครับพี่น้องครับ Speakon สวยๆงานดีๆนะครับพลาสติกดีๆครับพี่น้องตัวนี้ครับโดนๆมีมาเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับสายสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับพี่น้องครับผมขายอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาททั่วประเทศนะครับเป็นแบบโอนกรพี่น้องเด้อนะครับเป็นแบบโอนกรนะครับ เส้นหนึ่งนะครับความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับพี่น้องครับความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับสามารถพ่วงกลางพ่วงเบสได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นสายระยะสั้นครับพี่น้องครับบ่ต้องไปคิดว่ามันสีฮ้อนสีหยังเนาะพี่น้องเด้อนะครับผมถือว่าสามารถ ใส่พ่วงได้เลยนะครับพี่น้องครับหรือว่าถ้าพี่น้องบ่สบายใจครับพี่น้องครับ ถ้าบ่สบายใจนะครับนี่นะครับ เป็นตัวนี้ได้เลยครับพี่น้องครับเต็มอันเนี้ย <laughs> สายตัวนี้ครับถือว่าเป็นสายเสียนที่ใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้องครับใหญ่พอสมควรน่าจะใหญ่ก็ น่าจะเป็นสายสองคูณ สองคูณสองจุดห้าป่ะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่น่าจะเป็นสายสองคูณสองจุดห้าครับพี่น้องครับ หรือว่าสีใหญ่ก็นั่นผมก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับพอดีทีมงานเฮ็ดมาเฮ็ดมาไว้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผมขายอยู่เส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมความยาวอยู่หนึ่งเมตรคือกันนะพี่น้องเด้อนะครับความยาวอยู่หนึ่งเมตรคือกันครับพี่น้องครับถือว่าเป็น หัว Speakon ที่ได้มาตรฐานอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตามตามผมได้ ได้ใส่มานะครับพี่น้องครับระบบล็อกระบบยังดีครับพี่น้องครับสะดวกในการใส่ครับพี่น้องครับการปลดกันยังไงนะครับพี่น้องครับ ก็ละก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่ ให้ความสะดวกสบายนะครับให้ความสะดวกสบายกับพี่กับน้องเฮาในการต่อ นะครับในการต่อสายซุมือนี้นะครับบ่จำเป็นต้อง ไปไป ไปหมุนคือสมัยเก่าครับพี่น้องครับมันเฮ็ดมาตอบโจทย์เฮาซุมือให้มันง่ายครับพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะนะครับสนจิตสนใจนะครับพี่น้องครับอยากสิได้สาย สาย Speakon นะครับผมคุณภาพดีๆนะครับแจ็คคุณภาพดีๆเต็มๆยังไงสินะครับพี่น้องครับ สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับหรือว่าอยากได้ power amp ตัวใดนะครับ Devialet Cross ดิจิตอลต่างๆนะครับพี่น้องครับสามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับพี่น้องครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับพี่น้องครับอยากได้ไปใส่ไปสอยกันนะครับหรือว่าพี่น้องต้องการสายความยาวเท่าใดนั้นนะครับผมสามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับผม สามารถแจ้งมาได้นะครับสายความยาวเท่าไหร่นะครับอยากได้สายขนาดส่ำใดนะครับพี่น้องครับบอกกันมานะครับพี่น้องครับนี่นะครับโอ้สวยงามครับพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้านะครับจังพอกันไหมนะครับพี่น้องครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับอยากได้สายคุณภาพดีๆราคากันเองราคาประหยัดครับติดต่อมาได้เลยนะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวหรือว่าแอดเฟซมาที่คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ คลิปหน้าจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมเออ <laughs> คลิปหน้าปะนะ คลิปนี้นะครับจบไปเพียงแค่นี้นะครับยกคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ